สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเจาะประเด็นนะคะ รายการที่นำเสนอประเด็นร้อนที่เกิดขึ้นในสังคมรวมถึงประเด็นที่คนกรุงเทพต้องรู้อย่างเจาะลึกและเข้าถึงรอบด้าน พร้อมพูดคุยกับแขกรับเชิญพิเศษที่จะตอบทุกข้อสงสัยในทุกประเด็นค่ะ วันนี้ดิฉันอริยนันท์ สัทธรรมสกุลรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการนะคะคุณผู้ชมคะแม้ว่าบรรยากาศแล้วก็กลิ่นอายของวันแม่แห่งชาติจะเพิ่งผ่านพ้นไปนะคะแต่ว่ายังคงมีอีกหลากหลายกิจกรรมของทั้งหน่วยงานภาครัฐแล้วก็เอกชนที่ยังคงดำเนินมาอย่างต่อเนื่องนะคะหนึ่งกิจกรรมวันนี้ค่ะที่รายการเจาะประเด็นอยากจะนำเสนอคุณผู้ชมก็คือกิจกรรมวันแม่แห่งชาติที่ทางกองทัพเรือนะคะร่วมกับประชาชนชาวฝั่งธนบุรีร่วมกันจัดขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนั่นเองค่ะและนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมดีๆนะคะที่จัดขึ้นต่อเนื่องมาจากช่วงวันเข้าพรรษาด้วยทั้งสองกิจกรรมนี้มีความน่าสนใจอย่างไรนะคะวันนี้เราพูดคุยกับทางด้านของหัวหน้านายทหารกิจการพลเรือนและประชาสัมพันธ์กรมการขนส่งทหารเรือค่ะนาวาเอกไพฑูรย์ปัญญสินนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณตอยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครที่เคารพทุกท่านครับ
ใช่ค่ะต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้การนะคะให้เกียรติกับรายการเจาะประเด็นค่ะก่อนอื่นต้องถามถึงเรื่องของกิจกรรมวันแม่แห่งชาติที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปก่อนนะคะว่าจริงๆแล้วที่มาที่ไปของการจัดงานวันแม่แห่งชาติทำไมกองทัพเรือถึงมาร่วมกับทางด้านของชุมชนประชาชนชาวฝั่งธนบุรีได้อย่างไรคะ
ครับจริงๆแล้วในวโรกาสอันมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะครับ
ค่ะ
ทุกหมู่เหล่าเนี่ยทุกองค์กรเนี่ยก็ได้จัดงานกันอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
แต่ในส่วนที่เด่นขึ้นมาก็คือในหน่วยงานของกองทัพเรือเนี่ยเรามีพื้นที่ตั้งอยู่ในย่านชุมชนที่มีประชาชนเนี่ยอยู่รอบข้างนะครับกิจกรรมดีๆหลายๆเรื่องนะครับที่ผ่านตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการทหารเรือ
ค่ะ
ท่านพลเรือเอกอารีนิตนะครับที่ได้มอบหมายให้หน่วยงานเนี่ยเอาไปทำนะครับก็ได้ครองใจนะครับประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงเพราะว่าเราใช้ศักยภาพของหน่วยเราเนี่ยไปช่วยงานด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสิ่งแวดล้อมนะครับในเรื่องของสุขภาพกำลังพล
ค่ะ อ๋อ
นะครับในการช่วยเหลือ
ค่ะ
บรรเทาสาธารณภัยหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการให้ความรู้ต่างๆนะครับรวมทั้งประเพณีปฏิบัติที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนเนี่ยให้ความรักกับพวกเราที่ นโยบายประชารัฐจริงๆนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ในช่วงของโอกาสอันเป็นมหามงคลเนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะในพื้นที่เนี่ยก็เลยได้ รวมกันจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติของพระองค์ท่านขึ้นมาครับ
อืม ก็คือเป็นการร่วมมือร่วมใจกันจริงๆ อย่างที่ท่านผู้การบอกคือตามแนวทางของประชารัฐเลยจริงๆ อย่างกิจกรรมวันแม่ที่เพิ่งจะผ่านพ้นมาค่ะกิจกรรมมีกิจกรรมใดๆที่สำคัญบ้างคะที่เกิดขึ้น
ครับในส่วนของกรมการขนส่งทหารเรือเองนะครับได้มีกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติของพระองค์ท่านนะครับ
ค่ะ อา
จัดขึ้นในวันที่ 5 สิงหาคม
ค่ะ
เป็นการรวมตัวกันครับของ หน่วยงานราชการนะครับก็จะมี
อืม
สำนักงานเขตบางกอกน้อยสถานีตำรวจนครบาลบางขุนนนท์บางกอกน้อยบางกอกใหญ่
ค่ะ อืม
นะครับแล้วเราก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่ของเขตบางกอกน้อยก็ 42 ชุมชน
ค่ะ
นะครับในเขตของบางกอกใหญ่เนี่ย32 ชุมชนนะครับแล้วก็ยังมีฝั่งกรุงธนเหนือ
อืม ค่ะ
กรุงธนใต้บางพลัดตลิ่งชันครับวันนั้นเราไม่น่าเชื่อนะครับว่า ประชาชนที่ ทราบข่าวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เราก็ได้เชิญชวนผ่านผู้นำชุมชนไปเนี่ยจะได้มาร่วมงานกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติกับเราเนี่ย ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่มากนะครับคือมากกว่าเกือบพันคนนะครับในวันนั้น
โอ้
เดิมทีเดียวเนี่ยเราเคยจัดงานกิจกรรมเทิดพระเกียรติมาแล้วครั้งหนึ่ง
ค่ะ
เรามีคนในชุมชนที่ ให้ความร่วมมือกับเราเนี่ยก็ประมาณ100หรือ200คนประมาณนี้ครับกิจกรรมเนี่ยแต่ว่าจากการที่เราได้มีความมุ่งมั่นทำงานให้กับชาวชุมชนอย่างต่อเนื่องแล้วก็ได้แสดงออก
อืม ค่ะ ค่ะ
นะครับถึงเรื่องต่างๆนะครับเพราะนั้นพลังแห่งความจงรักภักดีในคราวนี้เนี่ยก็เลยได้รับพลัง มาร่วมในกิจกรรมนี้ครับ
อืม
ระยะทางที่เราได้เดินเทิดพระเกียรตินะครับจากลานของกรมการขนส่งทหารเรือ
ค่ะ อา
ไปที่อาคารนันทอุทยานสโมสรเนี่ยนะครับประมาณ1กิโลเมตร นะครับจุดเริ่มต้นที่เราได้เดินทางไป
ค่ะ
นะครับเมื่อหัวขบวนไปถึงเนี่ยท้ายขบวนเพิ่งออกจากกรมการขนส่งทหารเรือเอง
โอ้โฮแสดงว่าขบวนนี่ยาวเลยจริงๆ
นะครับ
เพราะว่าอย่างที่ท่านผู้การบอกคือจากจำนวนเมื่อปีที่ผ่านมาประมาณแค่100-200คน ปีนี้เนี่ยเพิ่มมาเป็นกว่าพันคน
ครับ
บรรยากาศในวันนั้นท่านผู้การเล่าให้ฟังนิดหนึ่งได้ไหมคะว่ามันเป็นความประทับใจมากน้อยแค่ไหนคะต่างคนต่างก็สวมเสื้อฟ้ากันมาช่วยกันเดินเทิดพระเกียรติไหมคะ
จะเรียนว่าเวลาที่เราจัดกิจกรรมเนี่ย
อืม
ส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะต้องมีโครงการอะไรมาก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
แต่คราวนี้เนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเป็นจุดเริ่มของการรวมพลังกันจริงๆงบประมาณก็แทบที่จะไม่ใช้เท่าไหร่เลยนะครับเพราะว่าทุกส่วนเนี่ยได้บูรณาการมาช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นส่วนของสคลคือสำนักงานสร้างเสริมสุขภาพเนี่ยครับก็นำไม้น้ำ
อืม ค่ะ ค่ะ อา
ผลไม้นะครับมาเลี้ยงในช่วงของการดูแลประชาชนนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วก็มีชุมชนที่ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของโดนัทนะครับเขาก็เอาสิ่งของเนี่ย
ค่ะ
มาช่วยนะครับโดยที่เราไม่ต้องไปซื้อหานะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของประชาชนเนี่ยก็สวมใส่เสื้อสีฟ้า กันมาด้วยการแสดงออกถึงสัญลักษณ์
อืม
นะครับไม่เป็นพระบรมฉายาลักษณ์เนี่ยก็มีผู้ที่อัญเชิญมาจากบ้าน
ค่ะ
นะครับพานพุ่มก็จัดนำมาเอง
โอ้โฮ
เป็นการบูรณาการที่ทางเจ้ากรมการขนส่งทหารเรือโดยท่านพลเรือตรีทิวาดาราเมืองนะครับซึ่งท่านเป็นประธานในการเปิดกิจกรรมเดินเทิดพระเกียรติในวันนั้นเนี่ยท่านมีความประทับใจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปลาบปลื้มมากนะครับผู้บังคับบัญชาหลายระดับเนี่ยก็ได้ชื่นชมนะครับในพลังความสามัคคีของพวกเราที่ได้แสดงออก
ค่ะ
นะครับ สิ่งที่พวกเราทุกคนได้เดินไปแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเราไปร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรตินะครับกับทางสมาคมภริยาฐานเรือนะครับซึ่งณที่นั้นเนี่ย
อืม
ก็ได้นำเอากิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประชาชนนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการตรวจดูแลรักษาโรค
ค่ะ อ๋อ
นะครับ ในเรื่องของการตรวจสุขภาพฟันถอนฟันนะครับการตัดผม
ค่ะ อืม
นะครับแล้วก็การแจกถุงยังชีพให้ด้วยสำหรับประชาชนผู้ที่ยากไร้ นะครับอันนี้ก็เป็นกิจกรรมที่ทางสมาคมภริยาฐานเรือทำขึ้นก็ถือว่าเป็นการบูรณาการด้วยกันนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะอย่างภาพที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้นี่ก็คือเป็นเรื่องของบรรยากาศของการก่อนที่จะเริ่มเดินขบวนเทิดพระเกียรติไหมคะ
ถูกต้องครับ
อ๋อ บรรยากาศวันนั้นนี่คือ
บรรยากาศในวันนั้นเนี่ยเราได้รับความร่วมมือจากหลายๆองค์กรนะครับมูลนิธิแม่ของแผ่นดินนะครับแล้วก็น้องๆที่มาจาก6สถาบันหลักๆในพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ทั้งโรงเรียนชิโนรสนะครับโรงเรียนสตรีวัดระฆังสวนอนันต์โรงเรียนสุวรรณารามหรือแม้กระทั่งโรงเรียนทวีธาพิเศษนะครับน้องๆนักเรียนที่มาวันนั้นก็800กว่าคนแล้วนะครับ
ค่ะ โอ้โฮ
เยาวชนวันนั้นรวมพลังกันขึ้นมาครับ
ค่ะ แล้วก็นอกจากนี้แล้วยังมีทั้งหน่วยงานภาคเอกชนอย่างที่ท่านผู้การบอกน้ำผลไม้ต่างๆขนมนมเนยต่างๆก็มีมาเลี้ยงรับรองให้กับผู้ที่มาร่วมเดินขบวนในครั้งนี้ด้วย
ใช่ครับ
แต่สิ่งที่สำคัญเราจะได้เห็นภาพความประทับใจจริงๆนะคะว่าต่างคนต่างก็ร่วมแรงร่วมใจกันในการจะแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีจริง
ครับก็ด้วยพระมหากรุณาธิคุณนะครับของ
ๆค่ะ
แม่ของแผ่นดินนะครับพระองค์ทรงอุทิศพระวรกายของพระองค์ท่านเนี่ยช่วยเหลือประชาชนพวกเรามาผ่านโครงการ
อืม
4,000 กว่าโครงการในโครงการพระราชดำรินะครับ
ค่ะ
ซึ่งเรารู้ถึงพระเดชพระคุณของพระองค์ท่านนะครับเพราะนั้นก็จึงได้รวมพลังกันมาปีนี้ก็นับเป็นเกียรตินะครับท่านพระเอกตลอดกาลท่านสมบัติเมธานีก็ได้มาร่วมในกิจกรรมนี้ที่หอประชุมกองทัพเรือด้วยที่มีท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านเป็นประธานในการจัดงานที่หอประชุมกองทัพเรือครับอันนี้ครับ
อืม อ๋อ ค่ะ แต่นอกจากเรื่องของกิจกรรมการเดินเทิดพระเกียรติแล้วยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกด้วยที่ก็เป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีอีกเช่นเดียวกัน
ครับอันนี้ก็คือการปลูกป่าชายเลน
อืม
ครับเมื่อวันที่ 10 นะครับ
ค่ะ
พวกเราชาว พื้นที่ฝั่งบางกอกน้อยบางกอกใหญ่ก็ได้รวมพลังกันไปร่วมกิจกรรมกับทางฐานทัพเรือกรุงเทพซึ่งมีท่านพลเรือตรีสมประสงค์นิลสมัยท่านผู้บัญชาการฐานทัพเรือกรุงเทพครับจัดกิจกรรมยิ่งใหญ่มากนะครับในพื้นที่
ค่ะ อื ค่ะ
ที่พระสมุทรเจดีย์นะครับที่ป้อมพระจุล นะครับเราไม่น่าเชื่อว่าจากการที่เราเพียงแค่เริ่มว่าเราจะมีกิจกรรมปลูกป่าชายเลนเพื่อรักษาหน้าดินที่ถูกเซาะทำลายโดยน้ำนะครับทุกวันเนี่ย
ค่ะ อืม
พื้นที่ชายฝั่งเราจะสูญหายไปเรื่อยๆหน่วยงานกองทัพเรือที่เราดูแลในเรื่องนี้อยู่นะครับก็เลยจัดให้มีกิจกรรมปลูกป่าชายเลนกันเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม
ก็วันนั้นได้รับความร่วมมือจากพี่น้องที่อยู่ใกล้เคียง
ค่ะ
ไปร่วมกิจกรรมกันประมาณเกือบ 2,000 คน
โอ้โฮ
ครับ ซึ่งก็อยากจะเชิญชวนนะครับพี่น้องกรุงเทพมหานครซึ่งอยู่ใกล้เคียงกับป้อมพระจุลนะครับถือโอกาสเดินทางไปดูนะครับว่าณปัจจุบันนี้เยาวชนประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงเนี่ยไปดูแลรักษานะครับชายเลนของเราเนี่ยมีความเจริญ
ค่ะ อืม
สวยงามมากน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งนะครับที่อยู่ใกล้เคียงกับกรุงเทพมหานครได้เลยครับ
ค่ะ กิจกรรมทั้ง2กิจกรรมสำคัญทั้งการเดินเทิดพระเกียรติด้วยรวมไปจนถึงการปลูกป่าชายเลนผ่านพ้นไปแล้วมีความรู้สึกยังไงบ้างคะกับผลการตอบรับที่ค่อนข้างจะดีเยี่ยมขนาดนี้ค่ะท่าน
สิ่งที่เราได้มุ่งมั่นนะครับในฐานะที่เป็นหน่วยความมั่นคงทางทะเลนะครับแล้วก็ช่วยเหลือในการดูแล พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับมันเป็นความประทับใจครับว่าสิ่งที่เราได้มอบไปเนี่ยเขารู้ถึงคุณค่าว่าเรามีความรักนะครับเรามีความผูกพันเราเป็นคนไทยด้วยกันที่ช่วยเหลือนะครับให้สังคมนี้ดีขึ้นมาโดยลำดับเราเอื้ออาทรต่อกันเพราะนั้นก็กองทัพเรือเองโดยท่านผู้บัญชาการทหารเรือนะครับท่านยังคงให้นโยบายที่มุ่งมั่นให้ช่วยเหลือประชาชนโดยพื้นที่นะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม
ในฐานะที่เป็นหน่วยงานหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะครับขอยอมรับเลยนะครับว่าขอรับรองนะครับว่าเราเนี่ยจะช่วยกันใช้ศักยภาพของหน่วย
ค่ะ
นะครับไปช่วยกันดูแลอีกส่วนหนึ่งนอกจากหน่วยปกครองในท้องถิ่นก็คือสำนักงานเขตต่างๆที่ดูแลให้กับพวกเราครับ
ค่ะนี่เป็นเพียงแค่กิจกรรมแรกที่เพิ่งจะผ่านพ้นไปในช่วงของวันแม่แห่งชาติเท่านั้นนะคะยังมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่สำคัญต่อเนื่องกับวันเข้าพรรษาค่ะสำหรับกิจกรรมงดเหล้าตลอดพรรษาปี 2559 ของกรมการขนส่งทหารเรือนะคะน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวก่อนนะคะช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับท่านผู้การกันต่อค่ะ